สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายสู่ผู้สุขคนกับสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับผมสวัสดียามเช้าเช่นเก่าเช่นเคย อยู่ที่โกดังอุบลสายัณต์ซาวด์หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดครับ นี่นะครับตื่นเช้าได้เบียกร้ายตื่นสายได้เบียกหน่อยครับผมนี่ครับ มื้อนี้รถแห่เฮ้าออกสองหน่วยครับผมเออ สิบสองล้อนะครับ กับ หน่วยสองครับหน่วยสองก็ออกเดินทางไปแล้วเออนี่ช่องออกนะครับ อ่า ดีใจกับผู้มีงานนะครับเด้อเป็นกำลังใจกับผู้บ่ทันมีงานเด้อสู้ๆกันต่อไปสำหรับ ทีมงานคอนวอยทีมงานเครื่องเสียงทุกๆท่านครับผมอ่า ก็เช่นเก่าเช่นเคยครับ อ่า ฝากไว้นะครับสำหรับอุบลสายัณต์ซาวด์หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดเวทีเครื่องเสียงรถแห่ภาพยนตร์เลยครับเด้อ เออ มาหลอกมารับนักดนตรีแดนเซอร์ได้เบิดครับว่าตา โทรมาจ้างอุบลสายัณต์ซาวด์หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดเข้าอ่ะ ตู้ เสียงกลางอเมเจอร์ของวงเสียงอีสานเรานะครับก็ตอนนี้เริ่ม เอา ลำโพงเข่าแล้วครับเนี่ย ลำโพงใส่ ดอกแท้นะครับดอกแท้ดอกคือคือบ่ปานผ่านการซ่อมหรือจะเป็นดอกเก่าก็สร้างมาแต่บ่มีผ่านการซ่อม เออเสียงมันจะมาตรฐานครับเสียงมันจะซ้ำกันเบิดครับผม นะครับอาจารย์สายันสิคัดแต่สิ่งดีๆครับไปให้ไอ้สำหรับไอ้วง เสียงอีสานนะครับเด้อโอ้จัดหนักจัดเต็มครับ เสียงกลางข้างละสิบสี่ใบเสียงเบียดข้างละยี่สิบสี่เหมือนเดิมครับใส่หลายบ่ได้ครับเสียงเบียดมันมา เออ ไปหาเจอสถานที่แคบมันลงยากนะครับ ใส่หลายบ่ดีนะครับเสียงเบียดมันเศษกันนะครับเด้อ มันอัดบ่เต็มที่เอออลังการแต่ว่าเสียงมันบ่ได้ครับเนาะอ่ะ เอาซะซีคือเก่านะครับมานี่นะครับ เป็นสาวมากครับ พอได้ไปใช้มาใช้แล้วพี่น้องเอ้ยเดินไปเดินมาหาทำคลิปอยู่นี่ อ่านะครับวันที่ แปดที่เก้าที่สิบนะครับพอกันครับ เอฟ หนึ่งนะครับเด้อจะอยู่ไสเนี่ยครับ อยู่ไสเนี่ยหัวหน้า งานเจ้า เมื่อแรกอยู่ไส วันที่แปดอยู่ศรีเกตบ่ เออเก้ายโสแม่นบ่จำได้สิบอยู่ไปไหน สิบกับยโส ครับพอๆกับ เอฟ หนึ่งครับ อ่าสิบอยู่ศรีสะเกษบ่เออมิกเสียงโดยท่านอาจารย์สายัณต์ ทองสวัสดิ์แน่นอนรับรองสุดยอด แต่ว่า มันมันมันยังเป็นโค้งเดิมอยู่แม่นบ่โค้งเดียวก็อยู่โอ้ แต่ตอนนี้ยังเป็น เอฟ หนึ่งเขายังเป็นโค้งเดียวอยู่ด้วยครับเพราะว่าเออฤดูกาลหน้าเขาจะรับราคาไม่แล้วก็ เป็นรถแดนสองคันนะครับเนาะเครื่องปั่นไฟพร้อมนะครับเด้ออ่า เราติดตามชมครับ เอฟ หนึ่ง รับรองว่าสุดยอดแน่นอนปีหน้าเราเห็ดใหญ่กว่าเก่าเราเสียไปกับบรหมูพร้อมไปเครื่องทีมงานอุบลไซซ่าพ่อเขาก็จะเอาเครื่องชุดเล่าไป เอ่อสเปรย์ไว้แล้วครับเนาะบน อ่านี่ครับอ่าทีมงานก่อสร้างครับว่าท่านเอาตื่นบ่ หรือเบิกเงินไปเมาหนักว้าท่านเตือนอยู่ นะครับทีมงานก่อสร้างเฮาโครงการเฮ็ด พอเฮ็ดมาแล้วว่า เกิดหนาไปเรื่อยๆว่าสิคุณเฮ็ดของเฮ็ดหยังไปนำมาจะรอติดตามชมนะครับเด้อ เออ ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับเด้อที่รับชมคลิปสันต์ซาวด์โดยมาตลอดครับให้กำลังใจสันต์ซาวด์มานะครับ เออ อ่า ช่วงนี้กระมัดระวังนี้นะครับพี่น้องครับช่วงนี้นะฝนฝนตกนะครับมื้อนี้แดดออกแล้วครับโกดังเฮาแดดออกแล้วเมื่อวานเนี่ยฝนตกปัดมือวัดเวียนเลยครับพี่น้องเอ้ย อ่าจะได้กระวังฟ้าวังฝนครับระวังน้ำท่วมด้วยครับเด้อ ทุกผู้ทุกคนครับ นี่ อ่าโกดังเฮาก็ใกล้เสียแล้วครับโกดังอุบลไซน์ซาวพุ่นนะ ตอนแรกว่าสิหยุดไปซ้ำนี้นะครับพี่น้องพอเห็นมาแล้วลูกพี่ว่าโอ้ย เห็นนั่นเห็นนี่ไป สิได้เทท่านเทเสาฉาบปูนก่ออิฐไปนำมาได้ครับเนี่ย นะครับช่วงนี้ช่วงออก ช่วงออกออกพรรษาไปแล้วนี่ตอนนี้คิวงานเฮายังมันหลายนะครับเด้อไผ ยังบางหลายชุดหลายหน่วยหลายมืออยู่ครับ ไผได้มือได้เว้นนะครับโทรมาตรวจสอบนะติดต่อว่าจ้าง เครื่องเสียงเราได้เลยครับเนี่ย ออนตัวสองนี่บ้างครับ เดือนตุลานี่บ่มีจ้างงานเลยครับ จ้างนี่เด้อครับอยากมีงานอยากมีการนะครับโอ้ บางมาเดือนสองเดือนสามเดือนนะ ทีมงานท้องแห้งกันเบิดอ่ะ อ่าแต่ว่ากับพี่ก็ดูแลดีครับ มีข้าวมีน้ำกินอยู่โกดังเออมีงานหางานให้เฮ็ดอยู่พุ่นน่ะอ่าทาสีพ่นสี เออ อีกใกล้ๆสิ้นเดือนก็สิทาสีกันนะครับทาสีเวทีเครื่องเสียงออนตัวสองกันเออหาตัวยังมาสอมกันน่ะ นำทีมโดยเจพรนี่ครับเจพรออนตัวสองนะครับเรื่องนี้ตอนนี้เราเฮ็ดก่อสร้างนี่ครับนี่เฮ็ดก่อสร้างเราพี่กระจ้างครับจ้างหาจ้างจ้างกันครับซอยกันนะครับเนาะทีมงานอุบลสายเศร้าคือกันครับผม นะครับมื้อนี้มีรถแห่สองคัน รถแห่คันหนึ่งไปแล้วบ่ ไปศรีสะเกษเนาะเออต้นคันนี้ไปไส ก็ไปเฮ้ยไปคนละหม่องจังหวัดเดียวกันเออไปหม่องเดียวกันบ่ได้เด้มันชนกันนั่นบ่แม่น อ๋อที่งานในวันมีงานอยู่บ่นี่ ใช้งานอยู่ สร้างยุทธบ่
เอ๊ะทาเล็กอยู่เล็ก
โอ้โอ้เด็กสร้างเด็กโอ้ดีดีสุดยอด
เล็กไม่มีครับรอซะ
ให้ไปนะไม่ได้วันที่เจ็ดเด้อสิไปถ่าย YouTube ถ่ายหยังเด้อ เห็นมาไปสามงานสี่งานแต่ไปนำแน่เออช่วงนี้บ่มีงานก็ขอไปนำเขาครับพี่น้องเอ้ยนะครับงานกันบ่มีก็ไปเฮ็ดนำทีมงานเพิ่นเนี่ยไปเป็นคนว่อยแน่ไปหาถ่าย YouTube แน่ให้ลงเพจต้องยังไปสนะครับเอ้า ที่ก็อยู่บ้านอยู่ซื่อๆครับอยู่บ้านอยู่ซื่อกับบ่ได้เงินจักบาทครับพี่น้องไม่ต้องซื้อกินซื้ออยากซื้อกิน โอ้ย อ่ะ สู้ๆกันต่อไปครับจะได้ได้เนาะมันเลยลงเรือลำเดียวกันไปน้ำเครื่องเสียงหน่อยเนาะเออ นี่ครับ ถ่ายภาพบริเวณ เออโกดังห้องกันสิละครับนี่ ข้างนอกก็เร่งครับเร่งอยู่ครับแต่ว่าก็ ต้องเฮ็ดให้มันใจเย็นเลยครับ เพราะว่าตู้นี่มันเอาขึ้นรถแต่มันสิลำบากเนาะครับเนาะ เอออ้าวข้างนอกก็ไปงานบ่ บ่ แม่นตัวน่ะปิดห้องน่ะ
อีซักไปค้างเราอ่ะ
ฮะ
อีซักไปค้างเราอ่ะ
โอ้จะซักขังไว้บ่เนาะเราไปงานน้ำเขา อ่านะครับ จะได้ย่ำเอาตู้ขึ้นก็จะได้กสิทายให้ เอฟ ซี เสียงอีสานในเบิ้งเนาะครับเนาะ วันที่สิบสองลูกพี่ก็จะเดินทางไปที่อุดรธานีนะครับไป คุยคุยอีกกับแม่นกกับไอ้ นะครับ จันเอเนาะอ่ะ จะได้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเด้อที่รับชมคลิปนี้ครับผม ขอให้รับชมคลิปนี้เราขอให้อยู่ดีมีแห้งนะครับสุขผู้สุขคนครับร่ำรวยร่ำรวยแล้วครับเรื่องการงาน รุ่งเรืองครับผมอ่า มักกะไรถึกใจกันแช่ครับผม อ่าเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ